ลองนึกภาพตามกันนะครับ ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเราไปเจอตอไม้ธรรมดาธรรมดาที่อยู่ข้างทาง แต่ตอไม้นั้นอาจจะไม่ใช่แค่ตอไม้ แต่กลับเป็นประตูที่เปิดไปสู่โชคลาภแบบที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้ วันนี้เราจะมาลงลึกในเรื่องจริงที่น่าทึ่งมากๆจากประเทศไทยเรื่องนี้กันครับ เคยตั้งคำถามกับตัวเองกันไหมครับว่า ถ้าเราเจอเรื่องแปลกๆ ที่วิทยาศาสตร์ก็หาคำตอบให้ไม่ได้เนี่ย เราจะทำยังไงกัน จะแค่เมินๆแล้วก็เดินผ่านไป หรือว่าจะลองหยุดฟังดู เพราะว่าบางทีสิ่งนั้นอาจจะเป็นคำเตือนจากอะไรบางอย่างที่เรามองไม่เห็นก็ได้นะครับ เรื่องราวที่เราจะเล่ากันในวันนี้เนี่ยมันเริ่มต้นด้วยคำถามที่ชวนให้คิดแบบนี้เลยครับ ต้องย้ำก่อนเลยนะครับว่า เรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่นิทานที่เล่าต่อๆกันมาเล่นๆนะครับ แต่มันคือเรื่องจริงที่เคยเป็นข่าวดังมาก่อน ดังจนคนทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยให้ความสนใจกันเลยทีเดียว และนี่แหละครับ คือหน้าหนังสือพิมพ์ที่เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของเรื่องราวอาถรรพ์ทั้งหมดที่เรากำลังจะมาว่ากันในวันนี้ เอาละครับ เรามาเริ่มองค์แรกของเรื่องนี้กันเลยดีกว่า กับการค้นพบเพียงแค่ครั้งเดียว ที่เปลี่ยนชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งไปแบบตลอดกาลเลย ตัวละครเอกของเราในเรื่องนี้ก็คือคุณประสิทธิ์ครับ เป็นชายชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งจากจังหวัดอุบลราชธานี ที่ชีวิตก็เรียบง่ายมาตลอด แต่ในตอนนั้นเนี่ยเขาไม่รู้ตัวเลยครับว่าโชคชะตากำลังจะพาเรื่องที่มันสุดจะพิศวงเข้ามาในชีวิตของเขา เรื่องของเรื่องก็คือ วันหนึ่งเนี่ยเขาไปเจอตอไม้ตะเคียนขนาดใหญ่ตอหนึ่งที่ถูกทิ้งไว้ ด้วยความที่มันสวย รูปทรงก็ดูมีเอกลักษณ์ เขาก็เลยตัดสินใจว่าจะเอามันกลับบ้าน โดยที่ไม่เคยคิดเลยแม้แต่น้อยว่า ในตอไม้นั้นน่ะมีบางสิ่งบางอย่างรอคอยเขาอยู่ อ่ะ แต่ก่อนจะไปกันต่อเนี่ย เราต้องเข้าใจเรื่องนี้กันก่อนนะครับ ในความเชื่อของคนไทยเราเนี่ย ต้นตะเคียนใหญ่ ๆ ที่มีอายุเยอะๆ มักจะมีนางไม้หรือที่เรียกกันว่านางตะเคียนสิงสถิตอยู่ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นดวงวิญญาณของผู้หญิงที่ทรงอิทธิฤทธิ์มาก และนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดเลย และแล้วการเดินทางเพื่อที่จะเอาตอไม้กลับบ้านก็ได้เริ่มขึ้น แต่ว่าหนทางเนี่ยมันไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดเอาไว้เลยครับ เพราะมันเต็มไปด้วยอุปสรรคที่ดูเหมือนกับว่า มีใครจงใจมาขัดขวางพวกเขาเอาไว้ คือเหตุการณ์แปลกๆ มันเริ่มขึ้นขึ้นแทบจะทันทีเลยครับ วันแรกเนี่ยตอไม้ที่หนักขนาดนั้นอยู่ดีก็ร่วงลงมาจากรถแบบไม่มีใครเข้าใจได้ พอมาวันที่ สอง ก็มีเหตุให้การเดินทางต้องหยุดไปอีกดื้อๆ และที่พีคสุดก็คือคืนที่ สาม ครับ คุณประสิทธิ์ฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งมาขอความช่วยเหลือ ตอนนี้มันเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะครับว่านี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ พอฟังมาถึงตรงนี้หลายๆ คนก็คงจะเริ่มคิดเหมือนกันแล้วใช่ไหมล่ะครับว่า เอ๊ะ หรือว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันจะมีพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็นคอยบงการอยู่เบื้องหลังจริง ๆ และในที่สุดครับ ปริศนาทั้งหมดก็ใกล้จะคลี่คลาย เมื่อคุณประสิทธิ์ตัดสินใจทำบางอย่าง ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้แหละครับ ที่นำเขาไปสู่การเผชิญหน้ากับเจ้าของตอไม้ตัวจริง และแล้วเรื่องราวก็มาถึงจุดที่ต้องบอกว่าขนลุกที่สุดแล้วครับ คือคุณประสิทธิ์เนี่ยเขาไปปรึกษาพระที่วัด และทันใดนั้นเองคนที่อยู่แถวๆนั้นก็เกิดอาการประหลาดขึ้นมา เริ่มตัวสั่นอย่างรุนแรง แล้วก็เปล่งเสียงของผู้หญิงที่ไพเราะแต่ฟังแล้วเย็นเยียบออกมาครับ และนี่คือคำขอร้องที่ออกมาจากเสียงนั้นครับ เป็นเสียงของดวงวิญญาณที่อยู่ในตอไม้ เธอเล่าถึงความทุกข์ทรมานที่ต้องติดอยู่ในนั้น และความปรารถนาของเธอก็เรียบง่ายจนน่าใจหายเลยครับ เธอแค่อยากจะใส่เสื้อผ้าสวยๆ เหมือนกับคนทั่วไปเท่านั้นเอง และเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกับการปลดปล่อย เธอก็ได้ยื่นข้อเสนอที่ โอ้โห ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลยครับ เธอบอกว่าจะมอบโชคลาภครั้งใหญ่ให้ นั่นก็คือเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลที่จะออกในงวดถัดไป และในวินาทีนั้นเองครับ สัญญาระหว่างโลกของคนเป็นและโลกของวิญญาณก็ได้เริ่มต้นขึ้น ซึ่งเดิมพันในครั้งนี้ก็คือโชคชะตาของทั้งสองฝ่ายเลยทีเดียว ข้อตกลงนั้นเรียบง่ายนะครับ แต่ว่าผูกมัดกันด้วยคำสัตย์เลย ฝั่งคุณประสิทธิ์ก็สัญญาว่าจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ แล้วก็จะนำตอไม้ไปไว้ที่วัดเพื่อให้คนได้กราบไหว้บูชา เพื่อแลกกับตัวเลขแห่งโชคลาภจากแม่ตะเคียนนั่นเองครับ เมื่อตกลงกันได้แล้ว แม่ตะเคียนก็ได้บอกตัวเลขให้กับคุณประสิทธิ์ ทีนี้ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตาแล้วล่ะครับว่าจะเป็นจริงอย่างที่ว่าไว้หรือเปล่า และแล้ววันประกาศผลรางวัลก็มาถึงครับ ปรากฏว่า เขาถูกรางวัลจริง ๆ เรื่องราวที่มันดูเหมือนกับนิยายเนี่ยนะครับ ได้กลายเป็นความจริงขึ้นมาในพริบตาเดียวเลย เมื่อโชคลาภมาถึงมือแล้ว ก็ถึงเวลาที่ลูกผู้ชายจะต้องรักษาสัญญาที่เคยให้ไว้กับดวงวิญญาณครับ เพราะว่าคำสัญญาแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่จะมาล้อเล่นกันได้เลย และคุณประสิทธิ์ก็รักษาสัญญาอย่างสมเกียรติเลยครับ เขาจัดขบวนแห่ตอไม้ตะเคียนอย่างยิ่งใหญ่ ก่อนจะนำไปถวายให้กับวัดที่อุบลราชธานี เพื่อให้ดวงวิญญาณของแม่ตะเคียน ได้ไปสถิตอยู่ในที่ที่เหมาะสม และได้รับการเคารพบูชาสืบต่อไป และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงอย่างสมบูรณ์ครับ เรียกได้ว่าวินวินกันทั้งสองฝ่ายเลย ดวงวิญญาณของแม่ตะเคียนก็ได้ไปสู่สุคติ ในขณะที่คุณประสิทธิ์ก็ได้โชคลาภสมตามความปรารถนา สุดท้ายนี้ เรื่องราวของคุณประสิทธิ์กับแม่ตะเคียนก็ทิ้งคำถามไว้ให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับว่า นี่เป็นเพียงแค่เรื่องของความศรัทธาและความโชคดีเท่านั้น หรือว่าจริง ๆ แล้วมันคือบทเรียนที่กำลังสอนให้เราเคารพในธรรมชาติและสิ่งลี้ลับที่อยู่รอบๆ ตัวเรากันแน่ แต่ไม่ว่าคำตอบจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ เรื่องนี้ก็ย้ำเตือนเราได้ดีเลยว่า โลกของเราอาจจะมีความลึกลับซับซ้อน เกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้เสมอ